สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ขอพูดอะไรอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ป้าแจ๋ว เอาจริงแล้วนะ ป้าแจ๋วเนี่ยเอาจริงแล้วแคปหลักฐานคอมเมนต์ด่าลั่น เจอกันนะจ๊ะเตรียมฟ้องกลับ อ่ะ คงจะแบบร้อนๆหนาวๆกันเป็นแถวเลยนะฮะเปิดตัวนะครับเปิดศึกป้าแจ๋วโพสต์ภาพรวบรวมคอมเมนต์จากโซเชียลมีเดียที่ด่าทอเธอด้วย ถ้อยคำที่โอ้โหรุนแรงนะครับเกี่ยวกับประเด็น ขัดขวางพ่อลูกแคปเก็บเรียบเจ้าตัวประกาศชัดว่าใครด่ากูแคป เพื่อใช้เป็นหลักฐานเอาผิดทิ้งท้ายด้วยประโยคป๊าดเจอกันนะจ๊ะส่งสัญญาณถึงชาวเน็ตสายปั่นว่าอาจมีการดำเนินคดีทางกฎหมาย <coughs> เร็วๆนี้นะครับ <coughs> เจ็บคอนิดหนึ่ง <laughs> นะทำข่าวเยอะรู้สึกเจ็บคอโอเคนะครับ ก็เห็นกันไปแล้วเนาะว่า เมื่อคุณไป ด่าบุคคลที่คุณไม่ชอบอ่ะ คุณไม่ชอบคุณอิจฉาเขาที่เขาทำงานเก่งที่เขาร่ำรวยที่เขามีเงินมีทองเข้าหาเขาทุกวันนี้เขาไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาต้องออกมาปกป้องตัวเขาบ้างในเรื่องของศักดิ์ศรีอันนี้พูดถึงการด่าแพรวๆก่อนและอิจฉาเรื่องแพรวๆที่สวย ที่มีเงินมีแฟนหล่อนะครับแล้วก็ มีแฟนที่มีความสามารถเก่งและเลี้ยงดูและก็ให้เงินภรรยาคุณคิดดูมันมีที่ไหน แฟนเอาเงินให้ภรรยาหมดอะตัวเองก็กินกับแพรว นะครับถ้าทะเลาะกันขึ้นมาเนี่ยคือ ถ้านางแบบไม่ให้อยู่ไปอยู่ที่อื่นเลยไปอะไรเงี้ย น้องซันจะเหลืออะไรอ่ะถูกไหม เพราะว่าเขารักแพรวๆไง แล้วแพรวๆเขาก็รู้ด้วยว่าคนอย่างน้องซัน ไม่มีทางเลิกกับเขาไปได้เพราะว่าน้องซันรักเขาและเขาเองหมายถึงแพรวๆอ่ะก็รักน้องซันเช่นกัน มันจะไม่มีคำว่ามึงออกไปจากที่กูมึงออกไปจากไม่มีครับ ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปพูดว่าโอ้เดี๋ยวก็ซ้ำรอยเก่าเดี๋ยวก็เหมือนเดิมใช้แบบ เรื่องที่ดินโฉนดเนี่ยมาถ่ายรูปโพสต์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เขาระวังตัวมากกว่าเดิมครับแพรวๆเนี่ยเขามีสมองและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นวุฒิภาวะดีขึ้นนะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นและเขาเข้าใจว่าสิ่งที่น้องซันทำมาเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะไปเล่นละครหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย น้องซันคือบอสขององค์กรแสงทองเป็นบอสไปนานแล้วนะฮะ เป็นบอสตั้งแต่เป็นแฟนกับแพรวๆแล้วแต่คบมาสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มลงตัวอ่ะเดี๋ยวแต่งงานปุ๊บอ่ะถ้ามีลูกคือแบบบอสเต็มตัว หมายถึงว่าคือทุกคนต้องให้ความเคารพนะ เด็กน้อย ที่เพิ่งจะมาสมัครงานก็ต้องเคารพน้องซัน นะครับในฐานะบอสที่เป็นแฟนของแพรวพราว แพรวพราวเขาคงเหนื่อยนะหลายอย่างนะเขาก็คงเครียดเรื่องงานบ้าง แต่ความเครียดเนี่ยมันก็ส่วนมากนะจะเกิดจากคอมเมนต์ที่แย่คอมเมนต์ที่ดีแล้วด่าเธอไม่พอสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แอดดิวจะพูดวันนี้คือคุณไปด่า ป้าแจ๋วอะคุณไปด่าเขาทำไมเนี่ยมันถึงบอกไงว่าคือทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดคุณไม่ชอบที่หน้าใครปุ๊บเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงครอบครัวหมดเลย มึงพานไปทั่วเลยมึงด่าเขามึงพานไปยันพี่น้องของเขามึงบ้าเปล่า คุณบ้าหรือเปล่าครับถามหน่อย คือประมาณว่า อีแจ๋ว อีตอแหล บาปกรรมมึงมี บาปกรรมนะมึง อีโอ้โหคำหยาบมากอะนรกขัดขวางพ่อลูกเขาอีจอรอ เห็นไหมฮะมันดูหยาบคายอะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแอดไม่กล้าพูดนะแต่บางครั้งเราทำแพลตฟอร์ม เราก็ต้องเกรงใจ ในกฎหรือข้อระเบียบ ที่แพลตฟอร์มเนี่ยเขาสร้างไว้ให้ นะครับเราต้องเข้าใจด้วยเนาะไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับการกล้าไม่กล้านะครับ ก็รอมึงมาด่าครอบครัวกูสิ เดี๋ยวมึงก็รู้ฤทธิ์กู มันเหมือนกันหมด คุณแจ๋วก็เหมือนกันนะป้าแจ๋วเนี่ย เขาก็ไม่ยอม เฮ้ยไม่ยอมเว้ยนะมาว่ากูเป็นคนแบบนี้มาว่ากูขัดขวางเขา นู่นนี่นั่นอ๋อแฟนคลับบิ๊ก แฟนคลับบิ๊กเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัว นะครับ <coughs> เขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวมันลงล็อกแต่ลืมไปว่าไอ้คนที่ไปด่าเนี่ยนะ เขาก็อินเหมือนกันเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันมันก็เลยไฟกับไฟมาเจอกันมันก็เลยปะทุ ป้าแจ๋วไฟ คนนั้นก็ไฟ ไฟมาเจอกันมันก็ปะทุใช่ไหมฮะ หนักกว่าเดิมอีกคราวนี้ แต่เป็นไฟที่ไม่เคยไปลามในพื้นที่ใคร นะครับแต่ คนที่มาด่าเนี่ย คืออะไรก่อนต้องการอะไรครับต้องการอะไรคุณด่าแล้วคุณได้อะไร คุณได้ไปสอนอเหรอหรือยังไง นะอยู่สักทีเถอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะโปรโมทเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งแพรวๆแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ส่งท้ายใช่ไหมฮะส่งท้ายในการด่าใช่ไหมครับหรือยังไงหรือแต่งงานเสร็จก็ยังว่ากันต่อคุยกันต่อด่ากันต่อไม่จบไม่สิ้นก็ต้องรอดูกันต่อไปและการงานนี้ก็อวยพรนะครับขอให้ป้าแจ๋วเนี่ยเอาหลักฐานมาให้หมดแล้วก็ขึ้นฟ้องเลยนะขึ้นฟ้องเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ปุ๊บมันเคยตัว มันก็จะทำอย่างนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆต้องมีเคสตัวอย่างแหละสักคนหนึ่งอ่ะที่ ออกมาพูดออกมาขอโทษ เพื่อที่จะได้เป็นอุทาหรณ์ในการที่เราเนี่ยเติบโตมาเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นแม่คนหรือเปล่าคนคนนี้ที่เข้ามาด่าป้าแจ๋วเนี่ยบางทีก็สงสารนะแต่ถ้าเกิดเป็นแม่คนเมื่อไหร่เนี่ยเราก็บอกต้องสอนเขาเลยนะว่าคุณรู้ไหมว่าคุณทำอย่างเงี้ยมันจะเป็นพฤติกรรมที่คุณเอาไปสอนลูกในบางครั้งคุณเห็นดีเห็นงามไม่ชอบหรือชอบยังไงคุณ ต้องไม่ยินดีต้องไม่ยินร้ายถ้าคุณไม่ชอบคุณอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่าคุณด่าคนอื่นคนนั้นคนนี้ถ้าตกถึงลูกล่ะถ้าคุณกำลังมีลูกอยู่ถ้าลูกโตขึ้นมาลูกเอ้ยใครอะแม่ด่าใครอ๋อแม่กำลังด่าอีนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยไอ้คนลูกก็รู้สึกแบบเหมือนไส้อยากจะด่าแทนแม่ก็ด่าแทนแม่ก็พิมพ์ก็เริ่มจากการทำโซเชียลก็เริ่มจากการเข้าไปด่าอย่างเงี้ยแล้วถ้าลูกติดคุกขึ้นมาเขาฟ้องร้องขึ้นมาล่ะ แม่เป็นคนผิดนะครับแม่เป็นคนปลูกฝังให้ลูกทำแบบนี้ ไม่โทษลูกไม่โทษเด็กแต่โทษแม่ เนี่ยถ้าเกิดว่าแฟนคลับเป็นรุ่นแม่แฟนคลับเป็นคนที่มีอายุแล้วมีลูกสาวอย่างเงี้ย แล้วมาด่าเขาอะเพราะเราไม่รู้ไงว่าคนที่เข้ามาด่าเนี่ยเป็นอวตารเพศไหนเพราะมันไม่ใส่รูปนะครับ แต่สมัยนี้ตำรวจเขาเก่งตำรวจไซเบอร์ทีมทุกๆอย่างนะครับเขาเก่ง นะตำรวจเฉพาะทาง AI ด้านเทคโนโลยีนะเขามีสายมืออาชีพอยู่นะครับเราต้องมีสตินิดนึงในการที่เราจะใช้ชีวิตนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับป้าแจ๋วด้วยละกันนะครับนะเรื่องดีๆกำลังจะมาแล้วเราพูดกันแต่สิ่งดีๆแล้วก็คอมเมนต์ถึง แพรวพราวแสงทองและทุกคนในองค์กร พูดในสิ่งที่ดีที่สุด นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ